เมื่อเสียงนกหวีดแรกดังขึ้นกลางสนาม ผู้เล่นทีมชาติไทยในชุดน้ำเงินเข้มยืนประจำตำแหน่งอย่างมั่นใจ แดนหน้ามีธีรศิลป์แดงดายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าทางฝั่งซ้ายเป็นสุภโชคสารชาติส่วนริมเส้นขวาเป็นบดินทร์ผาลาแดนกลางมีชนาธิปสงกระสินคอยเดินเกมร่วมกับธนบูรณ์เกษารัตน์และกฤษดากาแมนด้านหลังมีธีราทรบุญมาทันยืนแบ็กซ้ายนฤบดินทร์วินรวัฒโนดมยืนแบ็กขวาคู่เซนเตอร์คือมานูเอลทอมเบียรอกับพรรษาเหมวิบูลย์ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ที่พร้อมป้องกันทุกลูก ฝั่งเวียดนามตั้งรับอย่างรัดกุมพยายามเพรสเร็วตั้งแต่ต้นเกมแต่ไทยเริ่มต้นด้วยการต่อบอลที่เฉียบคมกวินออกบอลสั้นให้พรรษาก่อนส่งต่อไปที่ธีราทรธีราทรมองหาช่องแล้วแทงยาวขึ้นหน้าให้สุภโชคบอลพุ่งผ่านกองหลังเวียดนามอย่างแม่นยำสุภโชคจับบอลแรกได้อย่างนุ่มแล้วลากตัดเข้าในก่อนจะไหลบอลต่อให้ชนาธิปที่ยืนอยู่กลางสนามชนาธิปแตะบอลหนึ่งจังหวะหลบผู้เล่นเวียดนามแล้วจ่ายทะลุช่องแบบเฉียบคมไปให้บดินทร์ทางกราบขวา บดินทร์เร่งสปีดเข้าใกล้เส้นหลังก่อนจะเปิดบอลโค้งเข้าไปในเขตโทษบอลพุ่งสวยงามเหมือนวาดด้วยมือธีรศิลป์กระโดดโหม่งเต็มๆแต่ผู้รักษาประตูเวียดนามบินปัดได้ปลายมือทำเอาคนดูทั้งสนามร้องโอ้โหไทยได้เตะมุมทันทีธีราทรรับหน้าที่เปิดเตะมุมโค้งออกไปทางเสาแรกมานูเอลทอมเบียรอขึ้นโหม่งแต่บอลเฉียดเสาออกไปเพียงไม่กี่เซนติเมตรเป็นโอกาสทองครั้งแรกของไทย นาทีที่ สิบเอ็ด เวียดนามพยายามสวนกลับแต่ธนบูรณ์ตัดบอลกลางสนามได้อย่างเฉียบขาดเขาแตะหลบหนึ่งคนก่อนจะจ่ายต่อให้ชนาธิปชนาธิปหันซ้ายมองขวาแล้วแทงลึกไปให้สุภโชคที่หลุดขึ้นทางกราบซ้ายสุภโชคดวลตัวต่อตัวกับกองหลังเวียดนามเขาล็อกหลบหนึ่งครั้งแล้วลากแหวกเข้าเขตโทษก่อนจะยิงด้วยขวาบอลพุ่งแรงแต่หลุดเสาไปนิดเดียวแฟนบอลไทยตะโกนให้กำลังใจดังกระหึ่ม นาทีที่ สิบแปด ไทยเริ่มครองเกมได้ชัดเจนกฤษดาเก็บบอลได้กลางสนามแล้วแทงต่อทันทีไปให้ชนาธิปชนาธิปหมุนตัวหลบผู้เล่นเวียดนามจนคู่แข่งล้มก่อนส่งบอลให้ธีรศิลป์ที่ถอยลงมาเชื่อมเกมธีรศิลป์แตะคืนให้สุภโชคที่วิ่งเติมมาอย่างสวยงามสุภโชคให้บอลต่อไปริมเส้นฝั่งซ้ายธีราทรตามขึ้นมาเปิดบอลจังหวะแรกบอลโค้งพุ่งแรงเข้ากลางเขตโทษบดินทร์วิ่งเข้ามาแปด้วยซ้ายเต็มข้อบอลพุ่งตรงตาข่ายทันทีไทยออกนำหนึ่งถึงศูนย์เสียงเฮดังสนั่นทั้งสนามผู้เล่นไทยกอดกันด้วยความดีใจขณะที่เวียดนามพยายามประท้วงว่ามีการล้ำหน้าแต่ วี เอ อาร์ ยืนยันชัดเจนว่าประตูถูกต้อง หลังจากขึ้นนำไทยยังไม่ผ่อนเกมแดนกลางคุมบอลได้ทั้งหมดเวียดนามเริ่มเสียจังหวะไทยใช้สปีดบอลสั้นๆต่อบอลอย่างนิ่งและแม่นยำนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ชนาธิปโชว์ลีลาหมุนหลบคู่แข่งสองคนแล้วแทงทะลุช่องคมกริบให้ธีรศิลป์หลุดเข้าไปในเขตโทษเขาแต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยขวาบอลพุ่งเข้าเสาไกลแต่ผู้รักษาประตูเวียดนามพุ่งปัดปอลายมืออีกครั้งไทยเกือบได้ลูกที่สอง นาทีที่ สามสิบหก เวียดนามเปิดเกมรุกบ้างแต่ไทยอ่านเกมได้หมดพรรษาสกัดบอลยาวแล้วไทยเริ่มสวนกลับทันที สุภโชคได้บอลทางซ้ายลากผ่านกองหลังเวียดนามสองคนแล้วจ่ายเข้ากลางให้ชนาธิปที่ยืนโล่ง ชนาธิปไม่จับต่อแต่ไหลเร็วไปให้บดินทร์ทางฝั่งขวา บดินทร์หลอกยิงหนึ่งครั้งแล้วดีดบอลเรียดเรียดไปหน้าประตูธีรศิลป์แทรกเข้ามาแปทันทีบอลผ่านมือผู้รักษาประตูเวียดนามเข้าไปอย่างเฉียบขาดไทยนำ สองถึงศูนย์ ผู้บรรยายถึงกับตะโกนว่าประตูนี้คือคลาสของทีมชาติไทยอย่างแท้จริง ครึ่งหลังเริ่มต้นไทยยังคงคุมเกมเวียดนามเร่งเกมจนเสียรูปแบบนาทีที่ ห้าสิบสี่ ไทยได้สวนกลับเร็วจากจังหวะที่นฤบดินทร์ตัดบอลได้แล้วแทงยาวไปให้สุภโชค สุภโชคสปีดเข้าใกล้เขตโทษก่อนตัดเข้ากลางแล้วไหลให้ชนาธิป ชนาธิปจ่ายบอลเบาๆแต่เฉียบคมให้ธีรศิลป์ที่วิ่งสอดขึ้นมาธีรศิลป์แตะหลบกองหลังหนึ่งจังหวะก่อนยิงเรียดเสียบเสาแรก ไทยนำ สามถึงศูนย์ และนี่คือประตูที่ทำให้เวียดนามเริ่มหมดแรงใจ ไทยคุมเกมทุกอย่างด้วยความนิ่งการจ่ายบอลทุกครั้งแม่นยำและมีประสิทธิภาพ นาทีที่ เจ็ดสิบสาม ไทยเกือบได้ลูกที่สี่จากการยิงไกลของกฤษดา บอลพุ่งแรงจนผู้รักษาประตูปัดออกแทบไม่ทัน แฟนบอลไทยปรบมือกันทั้งสนามด้วยความตื่นเต้น ท้ายเกมเวียดนามพยายามบุกแต่เจอแนวรับไทยที่แข็งแกร่งทุกด้าน พรรษาและมานูเอลสกัดทุกลูกแบบไม่พลาด กวินออกมาตัดบอลหลายครั้งอย่างมั่นใจ จนนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นไทยชนะเวียดนาม สามถึงศูนย์ แบบขาดลอยผู้เล่นไทยกอดกันด้วยความภูมิใจ แฟนบอลชูธงฉลองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกมหนึ่ง